ท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรราหูย้ายในครั้งนี้ คุณจะรวยมั่นคง รุ่งโรจน์มั่งคั่งฟันธง ก่อนจะมารู้ว่าในปีพ.ศ. 2568 หลัง 5 พฤษภาราหูจะเป็นเกษตรเนี่ยราหูเดิมต้องรู้ก่อนว่าเป็นอะไรอยู่ตรงไหนใครเกิดพ.ศ. 2490 ถึง 2509 capture หน้าจอตั้งแต่ 2509 จนถึง 228 นะพ.ศ. 228 ถึง 46 คุณดูนะ จะได้รู้ว่าราหูตัวเองมีตำแหน่งเป็นอะไรเดี๋ยวมารายงานผมว่าราหูเป็นมหาจักรค่ะราหูเป็นมหาอุดราหูไม่มีตำแหน่งค่ะเดี๋ยวมาแจ้งผมได้ตรงนั้นนะคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าราหูเดิมอะตำแหน่งเป็นอะไรจากที่ให้ข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยถ้าราหูได้ตำแหน่งที่ดีเช่นเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงจำไว้นะราหูอยู่ราศีกันเนี่ยไม่มีตำแหน่งความหมายก็กลางๆ ท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรราหูย้ายในครั้งนี้จะเข้าราศีกุมในเรือนการเงินนี่แหละราหูค้นทรัพย์มันจะตีความที่ไม่ใช่ราศีมังกรราศีกุมเพราะคนเกิดราศีกุมราหูจรเข้ามีนเรือนการเงินจะไปค้นทรัพย์อะไรในเมื่อราหูเป็นตัวเองจะค้นทรัพย์ตัวเองเหรอลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรราหูจะเข้าราศีกุมเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมนี้ไปถึง22พฤศจิกายนปี69คือปีหน้าราหูจะเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินของคุณที่เกิดในราศีมังกรแปลว่าคุณที่เกิดในราศีมังกรคุณจะรวยมั่นคงรุ่งโรจน์มั่งคั่งฟันธงมันชาวราศีมังกรก็ชื่นมื่นเนี่ยเพราะดวงมันชัดราหูเข้าเรือนการเงินจ้าและมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและยาวๆไปเลยไปจนถึงปลายปี69นู่นแน่จะเป็นจุดสำคัญของดวงชะตาสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเพราะฉะนั้นราศีมังกรก็จะมีเกณฑ์ของดวงชะตาที่จะมี2สถานะ1ราหูเข้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคง2ราหูจะมีสภาพเป็นสุญญาพาหะคือเป็นตัวขับเคลื่อนนำพาให้ราศีมังกรขยับขยายให้ชาวราศีมังกรมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตให้ชาวราศีมังกรมีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาเพราะการที่ดาวอะไรใดอยู่ในเรือนการเงินเรียกว่าเป็นสุญญาพาหะเพราะฉะนั้นโลกที่เปลี่ยนสรรพสิ่งรอบตัวจะชักนำคนเกิดราศีมังกรให้ดำเนินไปให้พัฒนาไปให้ก้าวหน้าไปตามบาทฐานของความอยากความมีความเป็นเพราะฉะนั้นมังกรดีเปิดรับสมัครแล้วจ้าโหราศาสตร์ในยุค 5G ที่จะใช้พัฒนาตัวเองรู้ชะตาเป็นอาชีพหรือใช้ต่อยอดเพราะจะได้ไปต่อยอดในอาชีพเสื้อผ้าแบบไหนตามดวงมีดวงมหาจักรมหาอุดแบบไหนยังไงถ้าออกโลโก้เอาตำแหน่งดาวไปใส่โอ้โหโสดนี่มาเรียนเลยเริ่มต้นเรียน3กรกฎาคมสอนระบบออนไลน์ซูมไปทั่วโลกเลยไม่ต้องมานั่งเรียนไม่ต้องนั่งรถมาบินเครื่องบินมาเสียเวลาผมสอนสดในระบบซูมเรียนไม่ทันมาเรียนผ่านคลิปที่ผมสอนสดเอาไว้ไม่เข้าใจเปิดกลุ่มติวเรียนครบตามหลักสูตรทดสอบความรู้ผ่านได้ให้วุฒิบัตรด้วยเรียกว่าสัมฤทธิบัตรโหราศาสตร์ภาคพื้นฐาน 1,999 บาท เรียนแบบสมัครครบหลักสูตร เรียนแบบรายครั้ง เรียนแบบมีตำราแล้ว จ่ายแต่ค่าวิชา มีหลายรูปแบบ รายละเอียดสอบถามได้ ใครสนใจติดต่อที่ www.thefuntong.com Line ID @funtong.com ก่อนจะมารู้ว่าในปีพ.ศ. 2568 หลัง 5 พฤษภาราหูจะเป็นเกษตรเนี่ย ราหูเดิมต้องรู้ก่อนว่าเป็นอะไร อยู่ตรงไหน ส่วนเรือนภพก็ว่าอีกทีหนึ่งนะ ใครเกิดพ.ศ. 2490 พ.ศ. เกิดนะ ถึง 2509 capture หน้าจอ มันจะบอกช่วงเลยว่าใครเกิดระหว่าง 8 พฤศจิกายน 2490 ถึง 28 พฤษภาคม 2492 ราหูอยู่ราศีเมษเห็นไหมเลข 8 เอาไล่วนไป คุณดูไป ตั้งแต่ 2509 จนถึง 228 นะ พ.ศ. 228 ถึง 46 คุณดูนะ จะได้รู้ว่าราหูตัวเองมีตำแหน่งเป็นอะไร เดี๋ยวมารายงานผมว่าราหูเป็นมหาจักรค่ะราหูเป็นมหาอุดราหูไม่มีตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวมาแจ้งผมได้ตรงนั้นนะ คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าราหูเดิมอะตำแหน่งเป็นอะไรจากที่ให้ข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยถ้าราหูอยู่เมษก็เป็นเทวีโชค ราหูอยู่กุมก็เป็นเกษตราธิบดีและปกิณกะโชค ราหูอยู่มังกรก็เป็นมหาจักร ถ้าราหูได้ตำแหน่งที่ดี เช่นเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงจำไว้นะเกษตราธิบดี แปลว่าเป็นคนติดสุขติดโลก วัตถุสิ่งของคน อุจจาภิมุขกับอุจจาวิราชเนี่ยมันเป็นน้องๆอุด ซึ่งมหาอุดแปลว่ามากมาย แปลว่าโดดเด่น มีสิทธิ์ที่จะรุ่งโรจน์ได้เพราะความอยากมีอยากเป็นมีบุญวาสนา ไออุจจาภิมุขอุจจาวิราชเนี่ยน้องๆ มหาจักรโลดโผนมหาจักรสู้แล้วรวย สู้แล้วสำเร็จประเกษตรเบื่อเซ็งไฟน้อย อ่อนต่อโลกอะราหูเป็นนิดแปลว่าแม้แต่อยากก็ไม่มี อยากได้อยากได้แต่มันไม่ได้ <laughs> อ่อนโลกอะนะอ่อนแอมอมเมางงงวย รู้ไม่ทัน ราหูปกิณกะโชคก็แปลว่าจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคบ้างประปรายมากน้อยแตกต่างกันไป เพราะนั้นราหูในราศีตุลกับราศีกุมเป็นปกิณกะโชคด้วยเนี่ยจะโชคมากหน่อยเพราะมีตำแหน่ง 2ตำแหน่งนะ3ตำแหน่งเงี้ยจุลจักรขยันแล้วพอสำเร็จแต่ไม่มากเท่ามหาจักรราหูราศีเมษเป็นเทวีโชค จุกจิกรู้รายละเอียดเยอะน้องๆราชาโชค แต่ราชาโชคเนี่ยแปลว่ามีโชคได้หลากหลายง่าย ๆ อย่างเช่นหวยหรือแบบฟุกๆราหูอยู่ราศีกันเนี่ยไม่มีตำแหน่ง ราหูอยู่ราศีมีนก็ไม่มีตำแหน่ง เพราะฉะนั้นราหู2ตำแหน่งนี้ความหมายก็กลางๆ เพราะฉะนั้นเมื่อราหูจรเป็นเกษตร และราหูเดิมไม่เป็นอริมรณะวินาศมันก็ต้องเป็นผลดี แต่ถ้าเกิดใครที่เกิดในราศีที่ราหูจรว่าดี แต่เดิมอยู่ในเรือนไม่ดีแม้ได้ตำแหน่งดี มันก็ไม่ดีเห็นไหม